เป็นหยังคือต้องเอียงข้างบอกพี่น้องเนี่ย
ฮะ
คือต้องเอียงข้าง
อ่ะคันบ่เอียงลองบันไดจ้า
โอ้ น้อยตาก็ต้องเลี้ยวขึ้นเทิงน้ำ
แม่จ้า
เออเอาอีกจักรอบนึงก็หนาว
น้องคนกระแสวิสัยไอ้พระดอกไผ่บ่ไกลกระจากกระดา
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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  ไม่หน่อยเดือนเพ็ญเห็นเป็นตัวอย่างนะครับ
ที่เดือนเพ็ญเดือนอย่างเอาเงินซะก่อน
ขอบคุณขอบคุณครับป้า
ค่ะ
เอาเบิดจ้อยเขาเรียกว่าอะไรน้ำเล่า
ป้าเนี่ย
แบ่งให้
เพิ่นแบ่งเครื่องให้
ไม่ต้องเผย
แม่แม่แม่น้อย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 
แม่น้อยแม่น้อยใส่
แม่น้อยเดือนเพ็ญน่ะเนาะ
แม่หยังเอาให้
เออหนูนั่นแม่
เจ๊น้ำแม่น้อยไม่ได้
เออคืออยู่ได้ล่ะอยากฟังขอเป็นแรงใจนะครับ
ขอโทษจ้า
ไม่ยังอ่ะ
ขนุร้องเพลงเป็นเจ้าสุกัญญาไม่ได้เป็นนางเอกดอกค่ะ
จะร้องเป็นอยู่แม่ก็เห็นจะร้องอยู่แม่
คันนี้นี่มันร้องเดือนเพ็ญมาได้ดอก
เอาไปยัง
กระเทยเถ่าตัวเพลงมัน
เอาสิ
จ้าหนีบตั้งแต่นี้
นี่เจ๊น้ำเจ้าเปรียบหมูปะนั่นมายุข่างตุ้มตับเนี่ยมาต่อกันได้เอา
ขอเป็นแรงใจเราง่ายๆเนื้อ
เออ
ฝันให้ไกลไปใจเกินร้อยนะ
โบมี
มีนาเนาะ แม่
มีหลักฐานเด้อคนท้ายคลิปหลายอยู่เด้อ
กูนำ
จะไปเมื่อไรอยู่นี่กันเหลือแต่ไม่ยินเท่านั้นแล้ว
ลองต่อกันไปหอดให้มันเป็นบ้านน้องหอยอยู่หม่องนั้น เจ้าขึ้นต้นเอาเกษตรวิสัย
ดังคน
เกษตรวิสัยไอ้พนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย
พอแล้วพอแล้วเอา เอาว่าเมีย เอาเว้ยมึงกระไดเนาะ น้องหอย งานแข่งเรือบ้านน้องหอยให้ว่าเท่านี้
ไปมาจะไหนก่อน
งานแข่งเรือบ้านน้องหอย
งานแข่งเรือบ้านหนองหอย
เออเท่านี้เอา
เอาไหมค่ะ
ขึ้นไหม
น้องคนกระแสวิสัย
ไอ้พนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย
พอแล้วพอแล้ว
ว่าตอนไหนค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยต่อจากคุณนี่แม่
เอออีนี่จบไอ้พนมไพรปุ๊บอีหลาอีหลานี่ขึ้นเลย งานแข่งเรือบ้านน้องหอยเลย เออ
เอาไหมมาเง่าเถอะ
เออเท่านั้นนึงเอาไหมล่ะ
มึงอยากไปนอนเรียนบ้านพักไปเยนกบ้อง
แม่มึงตีแล้วสิขายแล้ว
สามรอบแล้วยิบ
อีหลาเอาไหมเออตั้งใจว่าเอ็มบอลเอาไหม ดอกคน
เอาน้องคน
น้องคนกระแสวิสัย
ไอ้พนมไพรบ่ไกลกันจากกันหน่อย งานแข่งที่มันน้องหอย
เรือเรือ หาเอ้ยเป็นแค่นี้ที่มันที่พญากูที
โอ๊ยมันมาเป็นอะไรอาจารย์เต้ยดีกว่าจากตุ้มตามไก่ท้องเต้ยพี่น้องเต้ยมาเอา
สั่นแม่
เอาลงศูนย์ลงศูนย์ เพลงยังล่ะ
นี่ไอ้เต้ากำลังมา
เพลงยังเนี่ย
ลบสาคนเลยชุย
มาพี่เอพัสรา
คือ
โอ้ ไอ้เต้ามาแล้วเหรอ
เต้ามาแล้ว
ไอ้เต้ามาแล้ว เอาก้อนเออ แข่งเรือโอ้
เอ้ ย
ย เขาสิเต้ยเลยเนี่ย
ไม่ใช่ของหนู
มานี่กระไดเนาะ
เขาเช่ามาเร็ว
ขอบคุณครับ มา
เอา ออกหัว ตาหักเนาะ เออตาหัก เดี๋ยวมาอยู่แล้วเด้อขอดมนะเด้อ
มึงรับสักก่อน
สิว่าบูดก้อนตี เป็นพวงกลมเมีย ถือสายลมลม เวลา
โอ้ยมาลาว
เนี่ย พวงเต็ม เฮ้ย ก็เป็นลมหนาวหรือลมอย่างน้อแม่ป่ามาคือ บ้าดอกพันแก้วเอีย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 ว แต่หิวป่ะเนี่ย เนี่ย ทุกที่ตีลอยสิคะ ผู้ใดหิว
กูไม่ได้ยินว่าหิวได้บางหัน มึงวางไหน
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ที่ไหนที่นั่งของน้ำ โอ้ยบอกเดียวเนาะ สารหัวใจแรงกินหอดเบาหนอคนไกล
เออ แม่น้องไม่พ่อแล้วมึงกันนะ
หรือเขามีหลายใจ จนมาอาศัยเอียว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  ไปเล่าเมียฟ้า
พี่น้องอุดรฟอน
ควบคู่กับเจนนี่สีน้องบัว
ยับมาพี่เด้อทางหลังยับเข้ามาเด้อ
สายลมเดือนตุลาออกภาษาพัดมาเพียงหัวใจสาวหน้าคนเดินบอกคิดถึงคนหาคนไกลเจ้ามันแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าคนเคยบอกว่าให้ลมแบบนี้ต้นสายลมสา กระแสลมพัดมาทีก็ดีคนคอยไว้ว่า สัญญาใจให้ไว้ก่อนลาจะอยู่มานานนะคือบอกมากับสัญญา ใจ เอาเจ้าเจ้า โทรหาไอ้สบวันเจือโทรหาไอ้สบวันเจือเมื่อบ่เหลือเขายังยังเสียเปื่อยคนหัวเอาถ้าไม่มาว่าเขาคงเตือนที่เขายังมาไปอยู่น้ำกับน้องสายลมตองตีเดือนเทวาอ่อนอะไรนะอ่อนยากขนาดเด็กว่าไอ้บอก เมื่อวันเตือนน้องตื่นพักผ่อนตามก็ไปพ่อนาอยู่หน้าบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันสูสีน้องบอกแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรจะได้กะบ่ตีเห็นมือถือผิดน้องเป็นคิดอุ่นวายมีคนโทรบอกว่ามือถือโดนคนหลายใจบอกคอยรับสายกันหัวอายเดโทรมา จุดที่ทางสัญญาให้เปลี่ยนจุดที่ทางสัญญาให้เปลี่ยนสายลมเวียนลงบนจะบอกให้น้องเปลี่ยนมา สายลมมาเมื่อออกพรรษาวันน้องพรรษาว่า มีแฟนนายบอกน้องผู้คอยอยู่นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้สาวมาหาบ่ได้ สายลมพัดสายน้ำใจ คงเบาใส่จะน้องนี้น้ำเอี้ยวเอี้ยวตา สัญญาฮักเขาคงหลงสัญญาฮักเขาคงหลงตะลงตึงตึงคนตายได้มาเห็นมาเจอกันไกลไกลจับมือได้ก็น้อยจะรอก็พอละอายจะอยู่ตรงไปก็ได้ยินจากปากไอ้จะว่าไม่ลงตาได้สร้างคนไล่ใจอย่าพาสร้างคนหลังใจอย่าพา ให้มา ลูกพ่อมันเป็นไฟตกล่าง เอามาหลายแท้ ต้องห่วงความเดินเท้าอยู่แล้วเลย
คอนเสิร์ตตุ้มตำไก่ทอง
คนชุมแพ แพแสดงแก้วตา จึงอำลาที่ไปหลับไปหันมาห่วง คนชุมคนที่เลยทุนเงาเศร้าสวงคนชุมพวงไอ้พวงเกี่ยวแขนแอนที กันมาตั้งนานไปมันกันมาหลายปีกลับมาได้มานี้ทิ้งที่ให้ตรมของแก่สาวชุมแพไปลาสุแผลเสด็จเดือปูนสาวชุมแพไปลาสุแผลเสด็จเดือปูนคนชุมแพเกือบแหล่ไปลำตาโม คนซึมโซจึงเป็นหลายเลยเสียงผม คนชุมพวงไอ้พวงได้เคียงไอ้คง